มงคลกิตติ์ท้าคนบนเรือถ้ามีไม่ถึง 5,000 ล้านไม่ต้องมาคุย ยันไม่ฟ้องกรรชัย วันที่ 28 พฤษภาคม ที่คริสตจักรเมโทดิสต์รังสิตคลอง 4 ปทุมธานี หลังเสร็จสิ้นพิธีเก็บอัฐแตงโม นายมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์ได้กล่าวว่าสาเหตุที่ต้องโพสต์เตือนหลายคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์บังแจ็ค ตนอยากเตือนว่าก่อนจะว่าคนอื่นเป็นมิจฉาชีพ มองตัวเองหรือยัง เพราะต้องถือว่าบังแจ็คเป็นคนกล้ากู้ข้อมูลจากโทรศัพท์แตงโมแต่ตนจำเป็นต้องออกมาพูด เพราะต้องปกป้อง เนื่องจากบังแจ็คเป็นผู้ตรวจสอบวัตถุพยาน เนื่องจากก่อนหน้านี้ไม่มีใครกล้ากู้ข้อมูลให้แม่ แม่จึงมั่นใจส่งมือถือให้บังแจ็ค อีกทั้งจะให้ความคุ้มครองบังแจ็คในฐานะเป็นพยานในชั้นศาล หากบังแจ็คเดินทางกลับมาไทย ก็ต้องดูแล รวมถึงประกันตัวในคดีที่บังแจ็คแจ้งความดำเนินคดี จนกว่าจะพ้นการเป็นพยานในชั้นศาลของคดีแตงโม นายมงคลกิตติ์กล่าวว่าสิ่งที่ตนโพสต์ในวันนี้เป็นลักษณะเหมือนโพสต์เตือน หวังว่าพฤติกรรมของทนายความบางคนที่ออกมาให้ข่าวเกี่ยวกับคดีของแตงโม หากยังทำพฤติกรรมดังกล่าวอยู่ ก็จะไม่ปล่อยผ่าน ส่วนสาเหตุที่ลบโพสต์ไป เนื่องจากเป็นเพียงการโพสต์เตือนเท่านั้น และได้ปรึกษากับนายอัจฉริยะ เนื่องจากเนื้อหาพาดพิงถึงสื่อ ยืนยันจะไม่ฟ้องสื่อ เพราะสื่อถือเป็นกลาง และเป็นพยานได้ นายมงคลกิตติ์กล่าวอีกว่าส่วนตัวพูดคุยกับหนุ่มกรรชัยแล้ว ไม่ได้มีปัญหาใดๆ และจะไม่ฟ้องร้อง ตนยังมีความสามารถเคลียร์คดีให้หนุ่มกรรชัยได้อีกด้วย นายมงคลกิตติ์กล่าวอ้างว่าก่อนหน้านี้ช่วงที่ตนลงพื้นที่สืบหาพยานหลักฐานในคดีแตงโม โดยนายมงคลกิตติ์อ้างว่ามีคนสนิทคนหนึ่งในแก๊งบนเรือ ติดต่อตนมา บอกจะนำเงินมาวางไว้ที่หน้าบ้าน 15 ล้านบาท ตนมองว่าน้อยเกินไป ถ้ามีไม่ถึง 5,000 ล้านบาทไม่ต้องมาคุยกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ